โครงการแกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ด ศรีนครินทร์ โดยบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน เป็นโครงการที่ได้รับรางวัลอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น ปี 2560 ประเภทบ้านเดี่ยวราคาแพง
สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำโครงการที่ได้รางวัลอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นปี 2560 ครับการมอบรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นนี้นะครับศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ได้จัดขึ้นมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นรางวัลประจำปีพุทธศักราช 2560 ในครั้งนี้นะครับได้รับความกรุณาจากคุณไพรวรรณ พลวันนะครับท่านรองปลัดกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ได้ให้เกียรติมามอบ รางวัลในนามของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
โครงการแกรนด์ บางกอก บูเลอวาร์ด ศรีนครินทร์ โดยบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน ตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์ กรุงเทพมหานคร เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย 390 ถึง 634 ตารางเมตร ขนาด 4-5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 3 คัน ราคาเริ่มต้น 27.9 ล้านบาท ทั้งโครงการมี 73 หน่วย โดยมีจุดเด่นของโครงการนี้คือเป็นที่อยู่อาศัยสไตล์คฤหาสน์หรู ทั้งโครงการสามารถที่จะเดินทางเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิได้สะดวกด้วยมอเตอร์เวย์ มีความหรูหราและโดดเด่น และค่อนข้างเป็นส่วนตัว
นี่แหละครับรายละเอียดของโครงการที่ได้รับรางวัล โครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นปีพุทธศักราช 2560 นะครับ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับเป็นศูนย์ข้อมูลแห่งแรก และมีฐานข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะสำรวจมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 ทุกๆไตรมาสเนี่ยนะครับเราได้สำรวจโครงการอสังหาริมทรัพย์ประมาณ 2,000 โครงการสามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าโครงการไหนบ้างที่เป็นโครงการที่ดำเนินการด้วยดีคุ้มค่าน่าซื้อต่อผู้บริโภคนะครับโครงการสำรวจของทางศูนย์ข้อมูลของเราเนี่ยครับก็เลยได้คัดเลือกโครงการขึ้นมาจำนวนหนึ่ง แล้วมีคณะกรรมการไป สัมภาษณ์นะครับไปตัดสินกันเนี่ยครับในภาคสนามอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าโครงการที่ได้รับรางวัลนั้นเป็นโครงการที่คุ้มค่าน่าซื้อเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการมอบรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นนั้นก็คือประการแรกนะครับเพื่อส่งเสริมการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภค โดยรวมนะครับ2เนี่ยส่งเสริมให้สังคมได้มีข้อมูลโครงการที่น่าเชื่อถือเพื่อผู้บริโภคนะครับและเป็นการพัฒนาวงการอสังหาริมทรัพย์ให้มี มาตรฐานดียิ่งขึ้นนะครับ และเป็นการให้กำลังใจแก่โครงการที่คุ้มค่าน่าซื้อน่าเชื่อถือครับในการคัดเลือกโครงการนะครับเราก็ ดูจากความคุ้มค่าน่าซื้อนะครับโดยแบ่งเป็นบ้านเดี่ยวราคาแพงบ้านเดี่ยวราคาปานกลางนะทาวน์เฮาส์ราคาแพงราคาปานกลางและราคาย่อมเยา นะส่วนอาคารชุดก็ราคาแพงราคาปานกลางและราคาย่อมเยาเหมือนกันนะครับ และเราก็พยายามที่จะให้รางวัลทั้งบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชนและบริษัทนอกตลาดหลักทรัพย์ด้วยการมอบรางวัลของเราเนี่ยนะครับไม่มีการจัดประกวดนะครับเราไปคัดเลือกจากการสำรวจไตรมาสละ 2,000 โครงการเนี่ยนะครับและมานำเสนอเพื่อที่จะไปสำรวจตรวจสอบอีกรอบหนึ่งเท่านั้นเองครับในการมอบรางวัลก็ไม่มีการ เก็บเงินค่าใช้จ่ายใดๆนะครับถือว่าเป็นการตอบแทนคุณของโครงการที่เราไปสำรวจต่อเนื่องนั่นเองครับการมอบรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นนี้เนี่ยนะครับเราก็คาดหวังที่จะให้ได้ชื่อโครงการที่ น่าเชื่อถือและเป็นการยกย่องโครงการที่ทำดีๆด้วยนะครับ2เนี่ยก็จะได้มีโอกาสให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลว่าโครงการไหนน่าเชื่อถือเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็ประการที่3นั้นทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยของเราเนี่ยครับก็จะได้มีโอกาสตอบแทนสังคมหวังว่าท่านจะได้ช่วยกันสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ในนามของศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยขอขอบคุณโครงการทั้งหลายเนี่ยครับที่เราได้มีโอกาสไปสำรวจขอให้ได้ทำโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับก็ขอให้บริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนประสบความสำเร็จในการทำโครงการที่คุ้มค่าน่าซื้อกับ ประชาชนในอนาคตต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ